ร บึงกาฬในรอบ Swimsuit Competition
โอ้โห ร้อนแรงมาก ๆ เลยทีเดียวครับ
ครับผม
และในช่วงเวลานี้ครับ เราจะทำการประกาศรางวัลพิเศษ รางวัลแรกในค่ำคืนนี้ หลังจากการเสร็จสิ้นการประกวดในรอบการประกวดชุดว่ายน้ำนั่นได้แก่รางวัล Best in Swimsuit ครับ หรือว่ารางวัลชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมนั่นเองครับ
เอาละครับและสำหรับโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับ คุณวรชพรพรพงศ์อธิคมครับ Provincial Director ของเราครับ ให้เกียรติในการมอบตำแหน่งกับชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมหรือ Best in Swimsuit ครับ
ไฟเกียร์ไม่ลงอ่ะ ไฟเกียร์ไม่ลงไฟเกียร์ไม่ลง
และท่านครับสำหรับเจ้าของตำแหน่ง Best in Swimsuit ชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมของเราครับได้แก่ M U S B สองศูนย์ครับภูมิรินทร์วันหวังครับ
And this is our first special award of tonight, Best in Swimsuit หรือว่าชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมครับ ยินดีด้วยกับ M U S B ยี่สิบ ภูมิรินทร์วันหวังครับ
รวมถึงขอขอบคุณครับสำหรับ พี ดี ของเรากันด้วยนะครับ กับคุณวรัชพรพรพงศ์อาทิคมครับ เอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับช่วงนี้ครับ เราจะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ และช่วงหน้ามาสนุกกันต่อนะครับ ในรอบของ Final Competition Miss Universe สมุทรสาครบึงกาฬ สองพันยี่สิบห้า ในรอบ Evening Gown Competition สักครู่เดียวครับ